เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติ ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึงปีการศึกษา 2566 รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมนักเรียน ด้านบริหารจัดการ กระผมนายโกวิท ทองมาก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลบางสะพานน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขต 1 ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานดังนี้ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย เกียรตินิยมอันดับ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต แขนงวิชาหลักสูตรและการสอน สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คุณวุฒิและตำแหน่งทางลูกเสือ มีคุณวุฒิและมีสิทธิประดับเครื่องหมายวุฒิเป็ดสองท่อนประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรบุคลากรทางการลูกเสือ
ทดสอบทดสอบ
ขั้นผู้ช่วยหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือ ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้กำกับกลุ่มลูกเสือโรงเรียน ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วน ตลอดระยะเวลา 8 ปี 9 เดือน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย มีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม จัดทำแผนการฝึกอบรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ยกระดับผลสัมฤทธิ์จนทำให้มีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าระดับประเทศ เข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา เป็นคณะทำงาน คณะกรรมการ เพื่อพัฒนากิจการลูกเสือ ร่วมเป็นคณะวิทยากรฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสืออย่างสม่ำเสมอ ได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับชาติ ในหลายรางวัล เช่น รางวัลลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือสู่ศตวรรษที่ 21 การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม มีความเป็นประชาธิปไตย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนกิจกรรม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมอย่างต่อเนื่อง การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน คิดเป็น100%นักเรียนได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ ประกาศชมเชย จากหน่วยงานองค์กรระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด เช่น รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม ชั้นม.1 ถึงม.3 นักเรียนได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ ประกาศชมเชย จากหน่วยงานองค์กรระดับชาติ นานาชาติ เช่น รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม ชั้นม.1 ถึงม.3 ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ณ จังหวัดราชบุรี รางวัลเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ตัวชี้วัดที่ 2 นักเรียนมีผลงาน ชิ้นงาน ภาระงาน ผลการปฏิบัติงาน ตามเกณฑ์ที่กำหนด คิดเป็น100%มีการวัดผลประเมินผลในรูปแบบต่างๆ มีการนำเสนอผลงาน ภาระงาน ต่อผู้บริหารโรงเรียน และขออนุมัติผลการสอบวิชาพิเศษต่อหน่วยงานต้นสังกัด การพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองด้านคุณธรรมจริยธรรม ดังนี้ 1. เข้าค่ายพุทธบุตรร่วมกับนักเรียน 2. เข้าวัดทำบุญ ตักบาตร เวียนเทียน เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเข้าวัดทำบุญในโอกาสต่างๆ เป็นประจำ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จนได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนา แก้ปัญหา ส่งเสริมให้นักเรียนมีศักยภาพอย่างเต็มที่ องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงาน ผลงานที่เป็นเลิศ นำองค์ความรู้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนาต่อยอดให้ผู้เรียนได้ความรู้ ทักษะ กระบวนการ โดยใช้รูปแบบคณะกรรมการประจำกอง มีการวัดผลประเมินผลจากการปฏิบัติ และประเมินตามสภาพจริง สามารถนำความรู้ไปบูรณาการในรายวิชาต่างๆได้อย่างเหมาะสม มีการเผยแพร่ขยายผลในรูปแบบจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ดำเนินการแก้ปัญหาผู้เรียนด้วยงานวิจัย มีการดำเนินงานโดยใช้ระบบช่วยเหลือผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง
ข้าพเจ้ามุ่งมั่นจะดำเนินกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนอนุบาลบางสะพานน้อย เพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งทางกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบ และช่วยสร้างสรรค์สังคม ให้เกิดความสามัคคี มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งนี้เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติ สวัสดีครับ